สวัสดีค่ะทุกคนนะคะจาก YouTube นะคะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาไงจะใครล่ะนะคะ วันนี้ก็แพรวาก็มานำเสนอนะคะ ว่าตอนนี้คือวาเป็นอะไรบ้างก็ตอนนี้คือวาเพิ่งตรวจตอน ผลตรวจผล ATK นะคะ วันนี้ตอนบ่าย 2คือปรากฏว่าติดโควิดนะคะ2ขีดเต็มๆเราก็เลยแบบ โอเค ถ้าติด2ขีดก็แปลว่าต้องไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ แจ้งวัฒนะ ก็ได้ยาฟาริมานะคะ เดี๋ยวต้องกินวันพรุ่งนี้9เม็ดวันแรก ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้กินยาอะไรมาก ก็แค่ กินยาแก้หวัดไปก่อน แก้แพ้อะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าห้ามกินยา แก้ไมเกรนกับ ฟ้าทลายโจร นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบอะไรกับตัว ยาตัวนี้หรือเปล่านะ แต่ที่รู้ๆคือว่าติดโควิดนะ แจ็คพอตแตกรอบแล้ว แล้วซึ่งอันนี้คือมันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนคือไม่ค่อยมีอาการอะไรแบบนี้ เมื่อก่อนคือจะมีอาการอย่างเดียวคือปวดขา ก็มีอาการไอ แต่ก็ไม่ได้ไอแบบ เจ็บคอหมด
ระหว่างที่หนุ่มแน็กกำลังให้อาหารหนุ่มแน็กได้บอกภารกิจอย่างเร่งด่วน
ตอนนั้นคือเป็นอาการที่แบบว่าคนเราอ่ะมันเป็นรอบเดือนพอดีไง
โดยหาบ้านของไมโครโฟนแทะน้องแกะให้เจอ
มันก็เลยแบบ
เพื่อเตรียมลุยในด่านต่อไปค่ะ
ปวดทั้งขาปวดทั้งตัว ตอนนั้นคือเมื่อยมาก แล้วพอมาอันนี้คือรอบที่2ที่ติดโควิดนะ ครั้งแรกเนี่ย หนูไปกักตัวที่โรงแรมแถวรัชดา แล้วซึ่งทุกคนก็ถามว่าโรงแรมแถวรัชดาเนี่ยมันชื่อว่าอะไรหนูก็จำชื่อโรงแรมไม่ได้นะ ก็จะบอกตามตรงคือว่าจำชื่อโรงแรมไม่ได้ แต่ที่รู้ๆอ่ะคือกักตัวแล้วแบบพอดีว่าน้ำมันไม่พอไง คือตอนแรกอะคือมันเหมือนพอแหละ เราก็กินไปกินมัน เราก็เริ่มหัดกินน้ำเปล่ามาโดยตลอดแล้วน้ำเปล่า คือเรากลายเป็นว่าเราเป็นคนกินน้ำเปล่าเยอะ กลายเป็นว่าน้ำเปล่าวาหมดก่อน พี่ ที่นอนข้างวาเมื่อตอนที่วาติดโควิดรอบแรกนะ หนูก็บอกว่างั้นเดี๋ยวกินตอนอาบน้ำก็ได้น้ำอะไรเงี้ย แต่ด้วยความแบบว่าหิวไม่ไหว ก็เลยแบบบอกว่าพี่ซื้อน้ำให้หนูเลย เดี๋ยวหนูจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลย ถ้าหนูกักตัวกับพี่อีก ครั้งนะ หนูจะเอาเงินคืนให้พี่อะไรเงี้ย จำราคาไม่ได้อะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆคือพี่เขาซื้อน้ำให้เราอะเราก็บอกว่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ หนูจะไม่ลืมบุญคุณพี่จริงๆ คือแบบ ถ้าพี่เขายังดูคลิปว่าใน YouTube นะตอนนี้นะ คือแบบ ดีใจนะ คือว่าก็อยาก จะคืนเงินนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าตอนนั้นคือแบบ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันแบบ จะไปรู้ไหมว่าน้ำมันจะหมดวันไหนมันจะหมดตอนไหนเพราะไอเราก็เป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกินน้ำคล่องแล้วอะตอนนั้นคือหัดกินน้ำแล้วน้ำมันเนี้ยมันแบบนานๆทีว่ากินน้ำครั้งน้ำเปล่าหลายๆครั้งอะไรขนาดนี้ ปกติว่าจะกินแต่น้ำแบบซี่น้ำหวานอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือน้ำเปล่าไงนานๆทีกิน ก็เลยแบบอ่ะก็เลยจัดหนักกับน้ำเปล่าแล้วก็ให้คนที่บ้านซื้อน้ำหวานให้กินแล้วก็ขนมกินนะคะมากินเท่านั้นมันก็ดีนะถามว่าอยู่โรงแรมคือดีไหมก็ดีนะแต่ไม่ใช่แบบไม่ดีเลยแต่อาหารโรงแรมแบบ ถ้าไม่ได้ติดโควิดอะ คืออาหารอร่อยหมดแต่พอเริ่มติดโควิดอะ จมูกไม่ได้กลิ่นอยู่แล้วของวานะจมูกวาแบบไม่ค่อยได้เรื่อง เพราะว่าวาเป็นหวัด แต่ไม่ก็ไม่ได้แค่เป็นหวัดคือวาเป็นคนแบบเป็นประเภทแบบจมูกมันฟึดๆอะ อย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วแบบเราก็แบบอ่ะโอเคเรื่องการหายใจของเรามีปัญหาแล้ว แล้วก็ปากเราก็พอกินอาหารรสชาติจัดๆอะ มันจะเผ็ดมันจะจัดจ้าน 100% เลยอะถ้าเป็นยำจะเผ็ดแบบเผ็ดแป๊บเผ็ดปรี๊ดอะไรเงี้ยเลยอะคือแบบเรากินไม่ได้เลย แล้วก็วา ไม่ได้กินเผ็ดนะ พอเริ่มมีส้มตำเริ่มมีลาบมาเนี่ยคือแบบอ่ะโอ้ส้มตำอ่ะไม่มีมีแต่ลาบ กับก๋วยเตี๋ยว กับอะไรอะยำหมูอ่ะยำหมูที่มันเผ็ดๆอ่ะนั่นแหละก็มีลูกชิ้นมี ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมะระแล้วซึ่งไอเราไม่ได้กินมะระนะไอเราไม่ชอบกินมะระตั้งแต่แรกแหละไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมะระ ตั้งแต่เกิดมาไม่กินก๋วยเตี๋ยวมะระเลย นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคือเราก็จะบอกว่าการติดโควิดอ่ะมันก็คือคนปกติเนี่ยแหละที่มาติดโควิดนะตอนนี้คือณตอนนี้คือที่โรงเรียนวาติดแล้ว3เนี่ยแล้วตอนเนี้ยคือถ้ารวมวาด้วยเป็น4มีขวัญชีวาฟ้าใสนิชาแล้วก็ประภาพินก็คือดิฉันแล้วซึ่งติดอีกแล้วแล้วซึ่งแบบ เราไม่อยากติดนะเว้ยเฮ้ยแต่ว่าเราแบบ สุ่มเสี่ยงอะสุ่มเสี่ยงกับเพื่อนมากอะ เพราะว่าเราก็แบ่งขนมให้นิชา ด้วยแบ่งขนมให้ฟ้าใสด้วยอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบ เราก็แบ่งน้ำให้ จีน่ากินด้วย จีน่าการบิชานันทจินดาเราก็แบ่งน้ำให้กินแต่ไม่รู้ว่ามันจะติดเชื้อตามวาหรือเปล่าเพราะว่า วาเพิ่งตรวจมาเจอวันนี้แต่ว่าเมื่อวันศุกร์วาไปโรงเรียนมาแล้วซึ่ง เดี๋ยวนะวันไหนวะอ๋อก่อนนั้นนี้วาแบ่งน้ำให้จีน่าแต่ไม่รู้ว่าวันไหนจำไม่ได้นะแต่ที่รู้ๆคือให้กิน วันนั้นน่าจะเป็นวันพุธมั้งใช่ใช่วันพุธ วันพุธวาให้จีน่ากินเพราะตอนนั้นนะคือว่ายัง ไม่ติดโควิดตอนนั้นคือยังไม่ติดแต่พอมาติดวันเนี้ย คือมันก็แบบช็อกนะ คือเป็นได้ไงเอ่ย อ่ะขอหาที่ตั้งกล้องดีๆก่อนแป๊บ
ผู้ทำธุรกิจข้าวกล่องศพไม่ระบาไทยในโรงงานขายผลไม้
ก็คือแบบว่า ติดโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็แบบ
ทั้งนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้และเป็นห่วงเรื่องของคดี
พอวันนี้ตอนแรกว่าเอะใจไว้เลยว่าเป็นอะไรกันแน่เพราะเมื่อวานวาก็ไอ
หวังเจ้าหน้าที่เร่งจับคนร้าย และมีข่าวว่าปลอดภัยแล้ว
คือก่อนหน้านี้คือวันพฤหัสอะตอนเช้าวาไม่เป็นไรตอนเที่ยงไม่เป็นไรพอมาตกบ่ายคือไอ
ขอให้สถานทูตดูแลเรื่องของคดีที่ไต้หวันด้วย ตำรวจสหรัฐจับกุมชาย 31 คนสมาชิกของกลุ่มชาตินิยมผิวขาวทาง
เจ็บคอ ถึงขั้นแบบหายาแทบเกือบไม่ทัน
ฟรอนต์ ที่วางแผนก่อเหตุจลาจลการกลายของกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
แต่พอมาวันศุกร์เราก็เริ่มแบบ อ่ะโอเค วาเริ่มไอตอน
ในรัฐไอดาโฮ โดยพบระเบิดควันโล่ซุกซ่อนอยู่ในรถบรรทุก
วัน พฤหัส เรียนคาบตอนบ่ายก็คือวาเรียนวิชาพละ ตอนประมาณน่าจะบ่ายสองประมาณนี้แหละ
สนับสนุนโดย แคลสกูบอย
พอประมาณเนี้ยคือวาก็เรียนพละใช่ไหมแล้วก็มันรู้สึกว่ามันไม่ไหวมันแบบ
ชื่นรื่นรม
ไม่ค่อยมีแรงเตะบอลแล้วเพราะว่า วันนั้นคือวาเหมือนแบบต้องสอบเตะบอล อะไรเงี้ยแล้วแบบ วาก็แบบ ร่างกายวาคงไม่ไหวแล้วไงวาบอกเพื่อนว่าเออมึงกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วแต่ด้วยความแบบมันต้องเป็น spirit เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เราต้องเข้มแข็งเราต้องเข้มแข็งเราต้องเข้มแข็งเว้ย
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็เลยต้องเข้มแข็งให้ได้ก็เลยอ่ะโอเคซ้อมแล้วก็เตะเตะกับเพื่อนไปเลยจะได้จบจะได้สอบไปพอสอบเสร็จปุ๊บ เพียงเท่านั้นแหละ หน้าเกือบมืด หน้าเกือบมืดต่อหน้าต่อตาครูแล้วเกือบล้มแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่แค่แบบอ่ะโอเคว่ามี สปิริตที่แบบ โอเค เราขอไม่อ่อนแอมากกว่านี้แล้วถึงแม้ว่าเราจะป่วยหรือเราจะเป็นอะไรก็ตามเราอย่าอ่อนแอให้ใครรับรู้ว่าเราอ่ะเป็นคนอ่อนแอตั้งแต่แรกเริ่ม อะไรอย่างนี้ แล้วว่าเพิ่งรู้นะตอนนี้ว่าคนที่ติดรอบสองอ่ะคือไม่ได้กักตัวที่โรงแรมแล้วนะไม่ได้กักตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะแต่ต้องมากักตัวที่บ้าน แล้วซึ่งกักตัวที่บ้านมันก็เสี่ยงอยู่ที่ว่า วาไม่ได้นอนคนเดียวเด้อวานอน3คน ย่าวาพี่เมย์แล้วซึ่งแบบ มันเสี่ยงติดกันหลายคนน่ะแล้วว่า เป็นคนติดอยู่คนเดียวในบ้านนะตอนนี้นะ แล้วแบบตอนนี้คือย่าย้ายไปนอนข้างนอกแล้ว เราต้องยกห้องนี้ให้วาโดยด่วนเพราะว่า ติดโควิดอะว่าต้องอยู่แต่ในห้องไงทุกคนแล้วแบบ วันพรุ่งนี้ที่จริงอะว่าต้องไปโรงเรียนนะ แต่ว่าด้วยเราไปตรวจเราก็ตรวจโควิดที่นี่แล้วแล้วก็ทั้งไปรับยามาเรียบร้อยเขาบอกว่าให้กักตัว ประมาณ10วัน ประมาณ10วัน กักตัวประมาณ10วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่วะอ๋อ12วันพรุ่งนี้วันที่13ก็จะนับเป็นอย่างเงี้ยเป็น10วันอะไรเงี้ย หรือถ้ายังไม่หายดีก็ค่อยไปหาหมออะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆอะว่าไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอแล้วก็มีอาการแบบมีเสลด ตอนนี้กำลังจะแบบ ทำให้ตัวเองหายให้ไวๆขึ้นแล้วก็ อยากกลับไปเรียนนะแต่ด้วยว่า อยากกลับไปเรียนจริงๆ อยากตั้งใจเรียนอยากตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจสอบสอบให้ผ่าน แล้วเอาเกรดทั้งหมดอะ คือปีเนี้ยถ้าว่าจะจบประมาณม.6 อะเขาจะรับแค่5เทอมเทอม1เทอม2ของม.4 เทอม1เทอม2ของม.5 และเทอม1ของม.6 คือรวมกันเป็น5เทอมใช่ไหม5เทอมปุ๊บเอาไปให้ทางมหาลัยแล้วมหาลัยก็จะรับ ถ้าเกรดถึงคือไม่ต้องสอบก็ได้หรือจะสอบก็ได้แล้วแต่คนแต่สำหรับวาคิดว่าวาสอบดีกว่าถ้าเข้ามหาลัยนะ แต่ถ้าต้องดูอีกทีว่าจะอยู่มหาลัยไหนสาขาอะไรคณะอะไรแต่ที่รู้ๆว่าจะเป็น นิเทศค่ะ จะเรียนนิเทศสาขาการแสดง คณะนิเทศสาขาการแสดงแต่มอะไรไม่รู้จำไม่ได้
แล้วก็ชื่นชม
ถ้ามีหลายๆมที่มันแบบทำให้ว่าได้เป็นดาราวาก็จะเป็น
แต่ครอบครอง
วาก็จะไป
ถ้าบุคคล
วาจะเรียนสาขานิเทศเอ้ยไม่ใช่สาขานิเทศคณะนิเทศสาขาการแสดง
เจ้าของ
อยากเรียนการแสดงมากเพราะว่า ความใฝ่ฝันของวาคืออยากเป็น ดารานักแสดงเหมือนกับพี่เกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วาเป็น
ตามสืบคุณพงษ์
ไอดอลของวาคือพี่เกตวรินทร์ประสหการกับพี่แจ็คกี้เชอรีนะคะ
หรือเปล่า
ถามว่าการเป็นดาราที่ วาเคยใฝ่ฝันมาโดยตลอดนะดาราคือต้องหยิ่งดาราคือไม่ตอบโต้อะไรกับคนธรรมดา ทั่วไปจะตอบแชทจะตอบนู่นนี่นั่นคือต้องหยิ่ง ต้องหยิ่งเป็นอันดับหนึ่งต้องหยิ่ง พอเรารู้ว่าดาราหยิ่งมากเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอกถ้าเขาหยิ่งขนาดนี้นะ
เจอคนรู้จัก
พอเราก็หันหลังแล้วกลับมาหันหลังกลับมาอีกทีนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าดาราไม่ได้หยิ่งกันทุกคนนะเว้ยแต่แค่อ่ะเราไม่รู้ว่าอ่ะใช่เขาตัวจริงไหม เพราะเราถามว่าใช่ตัวจริงไหมถ้าพี่เขาไม่ตอบแปลว่าไม่ใช่แน่ๆ แต่ถ้าพี่เขาเป็นตัวจริงพี่เขาต้องอ่านพี่เขาต้องตอบพี่เขาต้องอะไรเงี้ย แต่สำหรับว่าจะอ่านไม่อ่านไม่ตอบ จะอ่านไม่อ่านจะตอบหรือไม่ตอบมันก็แล้วแต่เขามันก็คือสิทธิ์ของเขาไม่ใช่สิทธิ์ของเราที่เราจะแบบมาบอกเขาว่าให้เขาต้องอ่านนะให้เขาต้องตอบนะอะไรเงี้ย แต่โดยหลักๆอ่ะในใจวาคิดอยู่เสมอว่าต้องให้พี่เกตวรินทร์มาสหการต้องอ่านแชทวาต้องตอบแชทวาแต่ด้วยวาเป็นคนเอาแต่ใจไง หนึ่งวาเป็นคนเอาแต่ใจแล้วพอวาทำอะไรไปอ่ะสุดท้ายคนที่เอามากที่สุดในใจวานะคือพี่เกต วาติ่งพี่เกตวรินทร์ประสหการละครเรื่องไหนที่พี่เกตเล่นหนูดูหมดดูทุกเรื่อง ดูทุก EP ดูทุกตอนดูทุกฉากดูทุกซีนที่พี่เล่น พอรู้ว่าคำว่าพี่เกตวรินทร์ประสหการเล่นละครเรื่องนี้ปุ๊บหนูเปิดดูทันทีช่อง3กด33แค่นั้นแหละคือหนูดูตลอด เรื่องที่วารู้สึกว่าภูมิใจมากที่สุดนะคือเรื่อง เรื่องอะไรวะภาวะให้หนูเป็นสายลับดาวคนละดวงแล้วก็
นี่ไงรถคุณพงษ์
ล่าสุดที่จบไปก็น่าจะเป็นเรื่อง อะไรนะ ที่เล่นกับดร.บริชัดอะที่เป็นดร.บริชัดกับพี่แพทริเซียกู๊ดอะ จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือดูประจำ แล้วก็เพชรฆาตจันเจ้าเพชรฆาตจันเจ้านี่หนูดูแล้ว ดูทุก EP มาทั้ง ในทีวีแล้วก็
คุณเป็นคนของ Royal Firm
YouTube นะคะ
มาทำอะไรที่นี่
เพราะตอนนี้ว่าก็ดู YouTube เป็นหลักก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ตอนนี้คือว่า ดูทั้งข่าวดูทั้งละครทั้งทีวีแล้วก็ในโทรศัพท์นะคะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งยิงให้ด้วยนะระหว่างนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่กดติดตามมาโดยตลอด เรื่องนี้คือว่าจะบอกทุกคนว่าอ่ะโอเคว่าติดโควิดนะว่าจะขอบแตกอีกแล้ว เราต้องหยุด1สัปดาห์ ก็คือสัปดาห์นี้ ยาวๆไปเลยจ้ะแม่จ๋าปังปรุเย่ ปังมากแม่ปังมากครับพี่นัททั้งที่ฉันไม่เคยติดโควิดมาก่อนทั้งที่แบบเกิดมาเพิ่งติดโควิดครั้งแรกอะมันรู้สึกว่าเรากลัวเว้ย ครั้งแรกคือเรากลัว เราไม่ได้แค่กลัวธรรมดาเราเสี่ยงเลยก็ว่าได้ แล้ววาติดโดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าวาติดมาจากใครแล้วอีกอย่างก็แบบ what วาติดมาจากใครวะย่าวาติด รอบแรก รถโรงพยาบาลเพิ่งโทรมา แล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบ ทางรถพยาบาลก็มารับยาไปแล้วหนูก็ต้องอยู่ในห้องนี้ ก่อนที่ย่าจะโดนรถพยาบาลมา เอาเขาย่าไปเอาย่าไปโรงพยาบาลเนี่ย วาต้องไปอยู่ห้องมาม่า ตอนนั้นวาเสี่ยงที่สุด วาอยู่ใกล้ย่ามากที่สุด ซึ่งวาก็ต้องอยู่ห้องมาม่าแล้วก็กินข้าวให้เสร็จสับพอย่าไปปุ๊บแล้วก็วาก็ต้องรีบลงมารีบ move on ลงมาโดยตรง แล้ววาก็ต้องมานั่งถ่าย TikTok ดู YouTube ถ่ายคลิปไปยาวๆแต่ถามว่าถ่ายคลิปไหมนานๆทีถ่ายครั้ง คือตอนนี้คือวารู้สึกว่าทาง YouTube เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย professional ที่การแบบอ่ะโอเควันนี้คุณถ่ายคลิปวันนี้คุณถ่ายคลิปแต่วันต่อไปคุณไม่อาจจะไม่ถ่ายคลิปก็ได้แล้วแต่เนาะบ๊ายบายนะจุ๊บๆเรื่องโควิดบ๊ายบายจ้าขอให้โควิดนี้ จงหายไวๆเถอะขอร้องไม่อยากติดโควิดแล้วอันนี้คือแจ็คพอตแตก2แล้ว แต่ถ้าแจ็คพอตแตกอีกครั้งหนึ่งไม่ไหวแล้วนะ บ๊ายบายถ้าแจ็คพอตแตกครั้งที่3นี่คือแบบ
ถ้าคุณจะ
ถ้าแจ็คพอตแตกครั้งที่3วา
มอบตัวเรียบร้อยแล้ว
จะอยู่ห้องนี้ตลอดไปจนกว่าจะตาย
ไอ้บีมมัน
นะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ